เหล่าเทพไทน้อยใหญ่ต้องเกรงขาม ต่อสู้ศึกเหล่าไททันไม่ครั่นคร้าม ศึกสงครามมากด้วยความเชี่ยวชาญ จะกล่าวถึงเทพีผู้แข็งแกร่ง เทพีแห่งชัยชนะตลอดกาล ล้วนปัญญาล้วนสติอย่างไพศาล เปิดตำนานเทพไนกี้ผู้เกรียงไกร
ไนกี้ เรามาประลองกัน หนนี้เจ้าจะต้องแพ้ข้าอีกครั้งแน่
เจ้าเคยชนะข้าเมื่อใดกัน
ก็ครานี้แหละ
ว้าวระวังหน่อย
ข้าบอกเจ้าแล้วว่าอย่างไร โถ่ เมื่อไรข้าจะชนะเจ้าเสียที
<laughs> ในสักครั้งนั่นแหละพี่ชาย
องค์เทพีเรียกพบท่าน
เรียกพวกข้ามาเพราะเหตุใดท่านแม่
แม่มีการสำคัญต้องบอกแก่พวกเจ้า ศึกสำคัญจะมาถึงอีกในไม่ช้า เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ขับไล่พวกไททัน และพวกเจ้าได้รับเกียรติในการร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเทพซุส จงเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมกับศึกครานี้
วันนั้นเรามาที่เหตุสงครามของหวาดกลัวทั้งหลายฟันพระโคมา เมื่อศัตรูนั้นมาข่มขวัญของพวกเราไม่อาจเก็บซ่อนความรู้สึกนี้ แต่ข้า คือคนที่พร้อมมามอบใจ จะไม่มีผู้ใด มาทำลายความหวังนี้ได้ พวกเราเรา พวกเรานั้นคงเหลือไว้อย่าให้หวันไหวเหยียบจงเธอลง เราจะก้าวไป ในครั้งนี้
ขออัญเชิญเทพีผู้เกรียงไกร ผู้ยิ่งใหญ่ทรงอำนาจมหาศาล ทำสงครามปราบมารชำนาญการ ความกล้าหาญแข็งแกร่งนับทวี เทพีแห่งชัยชนะจงสถิต จงประสิทธิ์อวยชัยให้เป็นสี ให้เกิดผลโดยเร็วในทันที จงมีชัยชนะแก่ออลิมปัส